สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์นะคะ คืนนี้กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ ฝนนันทกาค่ะ
พระโตะครับผม
อืม นะวันนี้มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันดีกว่านะคะ
เอาละ ใช่แล้วครับผมเริ่มที่สองหนุ่มนักแสดงก่อนดีกว่านะครับเรื่องของบอยปกรณ์สงสัยกันไหมว่าทำงานออกอีเวนต์ละครละครเยอะขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
เอาเงินไปเก็บที่ไหน
นั่นน่ะสิ
มีธุรกิจด้วยนะฮะ
ถูกต้องอยากจะรู้
<laughs> ต้องไปดูกันนะครับรวมถึงเรื่องของทายาทของกัปตันภูทะเนศฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะ เราไปดูคู่รักคนบันเทิงค่ะ ที่แม้ว่าถึงเขาจะเลิกรากันไปแล้ว แต่เขาก็ยังดีๆต่อกันนะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโน้ตวิเศษกับปูปรยา อีกคู่หนึ่งด้วยค่ะ สามีคู่อดีตสามีภรรยานะคะ ชาคริตกับวุ้นเส้นค่ะ
ตั้งแต่จากกันด้วยดีกับอดีตสามีชาคริตย้ำนาม สาววุ้นเส้นก็กลายเป็นไม้สาวพราวเสน่ห์ไปทันทีเลยล่ะค่ะ ตกเป็นข่าวกับไฮโซโพกประธานวง อดีตคนรักของสาวน้ำชาไม่ทันไร ก็ถูกโยงว่าไปสนิทสนมกับไฮโซหลวงพระสุอีกราย ก่อนจะออกมาแจ้งว่าเป็นแค่รุ่นพี่รุ่นน้องกันเท่านั้น ไม่มีความสัมพันธ์อะไรเกินเลย ยอมรับว่าตอนนี้ไม่ว่าจะคุยกับใครก็ตกเป็นข่าวไปซะทุกคน พร้อมย้ำชัดว่ายังโสด ไม่พร้อมจะมีใครใหม่หรือเปิดใจให้กับหนุ่มคนไหนทั้งนั้น เพราะตนเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่ย่ำแย่ในชีวิตมา แถมงานนี้นะคะไม้สาวยอมรับว่าเตรียมนัดอดีตสามีชาคริตมาทานข้าวด้วยกัน แต่ยังไม่กำหนดวันและเวลาที่ลงตัว แต่การนัดทานข้าวกันไม่ได้มีอะไรพิเศษ เพราะตนรู้สึกว่าแม้จะเลิกกันไป แต่ก็ให้มีความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกแบบเพื่อนแบบพี่ยังคงอยู่ตลอดไปเท่านั้นเองค่ะ
ก็ก็ได้นัดกันแต่ว่าก็คือเวลามันก็ยังไม่ตรงกันเพราะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าขอเวลาสักพักนึงดีกว่าที่แบบเออรอให้เขาว่างตรงกับเราแล้วเราแบบไม่ยุ่งมากจริงๆเจอกันจะได้คุยนานๆคืออยาก keep relationship ความเป็นเพื่อนและพี่น้องด้วยที่แบบที่ยังรู้สึกดีๆต่อกันอะไรเงี้ยค่ะพี่คิดเขาเป็นคนที่สำคัญมากๆกับชีวิตวุ้นมาแล้ววุ้นก็อยากจะแบบถ้าเจอวุ้นก็ไม่อยากจะมานั่งแบบเออฉันเจอเธอไม่ได้แล้วหรืออะไรวุ้นก็นานๆเจอกันทีก็ได้ถ้าเขายังไม่มีใคร โอเคนะโอเค
มาต่อกันที่อีกคู่ที่แม้จะเลิกรากันไปเกือบแปดเดือนแล้ว แต่อดีตคู่รักปูปรายากับนักธุรกิจหนุ่มโน้ตวิเศษ ก็ยังคงมีความปรารถนาดีให้กันอยู่เสมอค่ะ ล่าสุดหนุ่มโน้ตเปิดใจว่าตนยังเห็นอดีตแฟนสาวเหมือนเป็นคนในครอบครัว ยังสามารถพูดคุยกันทุกเรื่อง และย้ำว่าตลอดเวลาที่รู้จักกันมานานถึงหกปี ไม่เคยรู้สึกเสียดายเวลาเลยสักนิดค่ะที่สำคัญยังมองว่าสาวปูเป็นกัลยาณมิตร ส่วนเรื่องที่อดีตแฟนสาวโกอินเตอร์ หนุ่มโน้ตเผยว่าตนทราบมาโดยตลอด เพราะสาวปูเตรียมตัวมานานหลายปี ซึ่งตนก็อยากเห็นความสำเร็จนั้นเช่นกัน พร้อมยังแสดงความยินดีกับความรักครั้งใหม่ของอดีตคนรัก ที่กำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มฝรั่งที่ชื่อแมทธิวค่ะ
ก็ก็ดีครับผมว่าก็ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับเรื่องความรักการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อยากจะให้เขามีความสุขนะครับไม่ว่าไม่ว่ายังไงก็อยากจะให้เห็นเขาอยู่ด้วยกันนานๆแล้วกันการมันที่ที่ดีเลยครับคือคือถ้าคุยกับคุณปูเองเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าเขาก็ผมเชื่อว่าเขาก็ยังหวังดีกับผมผมก็ยังหวังดีกับเขาอยู่
ล่าสุดหนุ่มโน้ตก็เผยว่ามีทริปเดินทางต่างประเทศด้วยกัน แต่เป็นทริปการทำงานในฐานะที่สาวปูเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มของฝ่ายชายนั่นเองค่ะ เพราะภาพนี้เป็นต้นเหตุแท้ๆทำให้หลายคนเข้าใจว่าคู่รักต่างวัยเอกบุษกรกับกัปตันภูทะเนศสมหวังเรื่องลูกซะแล้ว ซึ่งพอได้เจอตัวหนุ่มกัปตันเจ้าตัวก็รีบส่ายหน้าบอกทันทีว่าที่เห็นรูปพุงของคุณภรรยาป่องออกมาน่ะเป็นแค่มุมกล้อง แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังพยายามปั๊มทายาทและแอบลุ้นอยากมีลูกให้ได้ภายในปีนี้เพราะอายุก็ไม่น้อยแล้วล่ะค่ะส่วนข่าวที่บอกว่าจะให้สาวเอกรับงานน้อยลงเพื่อเตรียมมีลูกนั้นคุณสามีสุดหล่อเผยว่าแอบมีคิดคิดไว้เหมือนกันค่ะ
ตอนนี้คือก็ ก็มีการเตรียมตัวมากขึ้นนะครับ แต่ว่าอะไรอะไรที่สุ่มเสี่ยงหรือว่าหนักเกินไปก็ก็ยังจะจะไม่อยากให้น้องเขาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังทำยังทำงานอยู่เอ้เขาก็ยังอยากทำงานอยู่ เพราะว่าผมว่าทำงานไปด้วยร่างกายมันก็แข็งแรงด้วยเราแบบ step แรกก่อน เอาแบบธรรมชาติก่อน แล้วถ้าถึงจุดหนึ่งระยะเวลาหนึ่งแล้วถ้าสมมติว่าเขายังไม่มาหรือยังยังไม่ท้องอย่างเงี้ยก็อาจจะ step ต่อไปอาจจะไปปรึกษาคุณหมอ
นอกจากพระเอกสุดเกรียนบอยปกรณ์จะยืนยันว่ายึดงานนักแสดงเป็นหลักแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังมุ่งมั่นกับการทำธุรกิจที่ make money เบาๆแค่สี่อย่างเท่านั้นเอง ทั้งขายรองเท้าผ้าใบนำเข้า ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านเนื้อย่างและร้านขนม ซึ่งหนุ่มบอยเผยว่าที่ทำหลากหลายก็เพื่อเก็บประสบการณ์ แต่แม้จะทำธุรกิจเยอะแยะ ก็ไม่ถึงขั้นเป็นเสี่ยอย่างที่หลายคนเข้าใจค่ะ
บอกก่อนเลยว่าแบบเออกำไรมันก็ไม่ได้ว่าเยอะอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าแบบคือคนน่ะชอบมาทักว่าผมแบบเอ้ยโหแบบว่าเอาเงินไปเก็บไหนเนี่ยแบบว่าเออเป็นเสี่ยแล้วนะแต่ความจริงแล้วคือถ้าเกิดคนทำร้านอาหารนะรู้เลยว่าทำร้านอาหารกำไรไม่เยอะหรอกเงินที่ได้จาก การทำธุรกิจเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนกับว่ามีการปันผลกันทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยแหละมันก็คือเงินเดือนอ่ะ <laughs> คือเงินเดือนของผมเองเพราะว่าคือทุกวันนี้ไอการทำงานแบบว่าอยากมาออกอีเวนต์หรือว่าพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้แม่ดูแลให้ก็เข้าบัญชีที่เป็นของแบบก้อนของครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้พวกทำธุรกิจเนี่ย ก็กลายมาเป็นเงินเดือนของผมแหละให้ผมเป็นค่าใช้นู่นใช้นี่ค่าน้ำมันค่านู่นนี่อะไรของผมไปอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนธุรกิจใหม่ที่เจ้าตัวฝันไว้ว่าอยากจะทำเป็นธุรกิจของตัวเองโดยไม่หุ้นกับใครหนุ่มบอยบอกว่าคงอีกนานตอนนี้ขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับหุ้นส่วนไปก่อนค่ะ
คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปเรื่องของคุณวุ้นเส้นนิดหนึ่งเพราะว่ามีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับคุณวุ้นเส้นมานะครับนักข่าวของเราเนี่ยได้ไปพบกับคุณน้ำชา
ได้ได้ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เลยมีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคุณน้ำชาก็มีการตอบแบบอิดอ่อนๆเล็กน้อยนะครับแต่ว่าล่าสุดก็เปิดเผยนะครับว่ายอมรับว่าห่างจากไฮโซพบมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยเคลียร์กับคุณวุ้นเส้นเรียบร้อยแล้วด้วย
อืม ถามไถ่กัน ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะรายละเอียดนะ
ส่วนรายละเอียดเนี่ยพรุ่งนี้เราติดตามกันนะคะที่ไนน์เอ็นเตอร์เทนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
มาเป็นบทสัมภาษณ์เลย
ใช่ค่ะส่วนตอนนี้เราไปที่สถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้กันหน่อยดีกว่านะถึงแม้ว่าตอนนี้นะบางพื้นที่จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะแต่บางพื้นที่เนี่ยยังท่วมหนักต้องการความช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาอยู่นะคะ
ครับ ครับ อืม ซึ่งแน่นอนครับพวกเราบริษัทอสมทจำกัดมหาชนในฐานะที่เป็นสื่อกลางในการรับและส่งต่อความช่วยเหลือจากประชาชนทั่วทั้งประเทศนี้นะครับตอนนี้เราก็ยังคงมุ่งมั่นตั้งตาทำงานแล้วก็ส่งต่อความช่วยเหลือเหล่านี้ให้ผู้ประสบภัยทางภาคใต้ครับ
ค่ะ
เพราะกระแสน้ำยังคงท่วมขังและสร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนพี่น้องชาวใต้ อสมทของเราก็ยังคงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องภายใต้โครงการ อสมทช่วยผู้ประสบภัยสานใจประชารัฐโดยช่วงบ่ายวันนี้พลเอกฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขประธานกรรมการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนได้เดินทางมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แพ็คถุงยางชีพและรับเงินบริจาคจำนวน หนึ่งแสน บาทจากบริษัทบริหารสินทรัพย์ เอ อี ซี จำกัดที่ขอร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ผ่านทางอสมทด้วยอีกแรงค่ะ
เห็นผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมทางภาคใต้เราก็รู้สึกเป็นห่วงกับประชาชนที่ได้รับความทุกข์ยาก เราเป็นหนึ่งกำลังใจที่จะช่วยท่านนะคะ ถึงจะไม่มากเราก็ยินดีมากค่ะที่ได้ช่วย
นอกจากนี้นะคะยังมีโรงแรมอวานีเอเทรียมกรุงเทพรวมถึงคณะครูนักเรียนโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตารามเจ้าอาวาสวัดดุสิตารามราชวรวิหารและชุมชนวัดดุสิตารามก็มาร่วมบริจาคเงินและข้าวของเครื่องใช้ข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงยารักษาโรคทั้งยังได้ส่งกำลังใจเพื่อช่วยเยียวยาพี่น้องชาวใต้ที่ประสบอุทกภัยทุกครัวเรือนด้วยละค่ะ
คือถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งที่แบบสามารถจะช่วยกันได้อะไรเงี้ยก็คืออยากจะให้ทุกๆคนแบบช่วยกันทุกๆคนในประเทศไทยก็เชื่อว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้เพราะว่าเราก็เป็นคนไทยเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะก็อยากจะส่งกำลังใจเดี๋ยวก็ต้องผ่านพ้นไปให้ได้ในเร็ววันนี้ค่ะ
ทั้งนี้อสมทยังได้รับความร่วมมือจากทหารกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์มาช่วยลำเลียงสิ่งของขึ้นรถบรรทุกสิบล้อก่อนจะนำลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไปค่ะซึ่งแม้วันนี้หลายพื้นที่น้ำจะลงแล้วแต่อีกหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักน้ำท่วมขังและน้ำป่าไหลบ่าจึงขอเชิญชวนร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาอโศกชื่อบัญชีอสมทช่วยผู้ประสบภัยสานใจประชารัฐเลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สอง ซึ่งยอดรวมบริจาคทุกช่องทางขณะนี้กว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทแล้วซึ่งอสมทก็ได้บริหารอย่างโปร่งใสเพื่อความช่วยเหลือถึงมือผู้ประสบภัยอย่างแท้จริงค่ะ
เรารู้สึกชื่นใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านจริงๆนะครับที่มาช่วยบรรจุข้าวของเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ร่วมบริจาคแบ่งปันน้ำใจนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่น้ำใจครับแต่กำลังใจสำคัญมากนะครับหลังจากที่น้ำลดนะครับอีกไม่นานครับเราวางแผนไว้แล้วเรามีกิจกรรมเพื่อช่วยเยียวยาจิตใจของทุกท่านด้วยครับนี่คือกิจกรรม
อืม
ไนน์เอ็นเตอร์เทน ตลอดออนแอร์ครับ
นายตะเทนตลอนออนแอร์เตรียมซับน้ำตาชาวใต้คืนรอยยิ้มให้เด็กและประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดทัพศิลปินร่วมฟื้นฟูจิตใจและโรงเรียนที่เสียหายโรงเรียนที่ต้องการฟื้นฟูส่งภาพความเสียหายและสิ่งของที่ต้องการผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์เอ็นเตอร์เทน ก่อนร่วมกันมอบรอยยิ้มให้เด็กๆ ห้า กุมภาพันธ์นี้ที่เซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชร่วมฟื้นฟูโดยผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องตราสามแม่ครัวสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้
กำลังใจจะลงไปหาเร็วๆนี้นะคะ และสำหรับโรงเรียนไหนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ
ครับ
ก็ให้ส่งภาพนะคะที่ได้รับความเสียหายมาหรือว่าแจ้งความจำนงนะคะในสิ่งที่ต้องการมาได้นะคะ
อืม
ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์เอ็นเตอร์เทน หรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ เจ็ด ศูนย์ นะคะ โทรได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ
เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับรีบหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหลังจากนั้น ห้า กุมภาพันธ์ เราจะไปพบกันครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราช และการลงไปครั้งนี้เรามีทีมแพทย์ไปด้วยนะฮะ
ใช
ไปช่วยดูแลทั้งจิตใจและร่างกายของคุณเลยครับพักสักครู่เดียวครับ
่ ค่ะ
ช่วงหน้าฮอตออนไลน์และบันเทิงต่างประเทศรออยู่ครับ
กลับมาเบรกนี้นะคะ เราไปที่งานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานนะที่จัดต่อเนื่องจนถึงวันที่
ครับ
สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ นอกจากนิทรรศการเก้าหมวดแห่งพระอัจฉริยภาพนะคะ ก็ยังมีหลากหลายกิจกรรมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปให้ประชาชนที่มาร่วมงานได้ร่วมน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เวทีลานประติมากรรมประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ส่วนหนึ่งของงานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานที่อสมทร่วมกับองค์กรพันธมิตรจัดขึ้น
ที่อสมทจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ยังคงอบอุ่นไปด้วยประชาชนที่มีหัวใจจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เดินทางมาร่วมงานอย่างต่อเนื่องซึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาสถานีวิทยุอสมทภูมิภาคได้เชิญปราชญ์ชาวบ้านทองปอนกุสุโมทและพิเชษชัยวันประธานครูบัญชีระดับประเทศจังหวัดอุทัยธานีมาแบ่งปันความรู้การใช้ชีวิตตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงที่พิสูจน์แล้วว่าปฏิบัติตามได้จริงและสามารถพึ่งพาตัวเองได้เป็นอย่างดี
พระองค์ท่านก็ให้ปรัชญาไปสามข้อ ปรัชญาของพระองค์ท่านก็บอกว่าข้อหนึ่ง เดินทีละก้าว หมายถึงว่าให้เราทำอะไรก็แล้วแต่อย่าทำใหญ่มากนักให้เราค่อยๆเดินค่อยๆทำสองกินข้าวทีละคำทำให้มันได้ผลก่อน แล้วค่อยถึงขยายขยายต่อต่อไปนะครับเนาะ สามนะครับทำทีละอย่าง ก็ตรงใจเราอะเพราะเราไม่มีทุนนะเราก็ค่อยทำไปทำทีละอย่างหมายถึงว่าทำอันนี้สำเร็จแล้วเราก็ขยายต่อไปเรื่อยๆใจท่านบอกว่าท่านท่านตรัสไว้บอกว่า คำสอนของพ่อ นะมันไม่ใช่เป็นอย่างที่เราคิดทุกอย่างมันเป็นเป็นเพียงแต่แนวทางให้เรานำไปปฏิบัติเท่านั้นเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ทุกอย่าง
ก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ที่หมดหน้าที่แล้วนะคะขอขอบพระคุณทุก
โดยผู้ที่มาร่วมงานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน ยังได้รับปฏิทินพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าภาพนักบุญจากฟากฟ้าผลงานของสุจินต์ปานสมุทรกลับไปเป็นที่ระลึกอีกด้วยผู้ที่สนใจยังสามารถเดินทางไปร่วมงานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานกันได้โดยจะจัดแสดงจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
แล้ววันพรุ่งนี้ก็ยังติดตามได้นะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่รายการไนน์เอ็นเตอร์เทนของเรานะคะก็จะมีการสรุปนะคะโผรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์
ครับผม
สองพันสิบเจ็ด มาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณชุดพิธีกรจากนอร์มาออลลี่ด้วยนะคะ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ